โอเคฮะก็กราบสวีดัสสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะฮะซึ่งในวันนี้เนี่ยผมก็กลับมาอยู่ในเกม Hero's Land GrimLoot อีกแล้วและในวันนี้เนี่ยผมจะมาสอนตีบอสตัวนี้ฮะราชันยมโลกเสด็จอีกคือตัวนี้เนี่ยมันเป็นบอสอีเวนต์นะที่มีน้องเนี่ยขอเข้ามาให้ผมเนี่ยสอนเยอะมากแต่ว่าผมเนี่ยเพิ่งไปถึงได้แค่ชั้นที่สามฮะคือต้องบอกเลยว่าบอสตัวนี้เนี่ยก็ยากพอตัวนะยากมากๆคือไม่ได้ง่ายๆเลยนะฮะคนที่ไปแบบว่าระดับสูงๆเนี่ยคือของเขาดีมากคือของต้องดีมากๆเห็นไหมในตอนนี้เนี่ยคนที่ไปได้ถึงระดับเจ็ดเนี่ยมีแค่สามคนนะ <laughs> มี มีแค่สามคนในเซิร์ฟหนึ่งคือผมไม่รู้ว่ามันนับแค่เซิร์ฟหนึ่งหรือเปล่านะแต่ว่าในเซิร์ฟหนึ่งตอนนี้เนี่ยมีถึงแค่สามคนนะฮะคือที่เหลือเนี่ยหกมีสองคนห้ามีประมาณสิบกว่าคนนะเออ สิบยี่สิบ คนโดยประมาณส่วนสี่เนี่ยก็จะไล่ลงมาเลยฮะเออนะฮะคือมันยากจริงๆคือไม่ได้ง่ายๆเลยท่านผู้ชมเอาเป็นว่าก่อนที่เราจะไปเริ่มเนี่ยผมขอพูดอะไรหนึ่งอย่างก่อนนะฮะสำหรับผู้เล่นที่ย้ายมาเล่นใน LD Player เนี่ยเราจะได้รับส่วนลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะวิธีในการรับส่วนลดเนี่ยให้เรากดไปที่ตรงนี้ฮะตรงนี้เห็นไหมมุมนี้จะมีตัว LD Player อยู่นี่ตัวนี้ฮะกดเข้ามาซึ่งกดไปที่คูปองมุมนี้ฮะจะมีคูปองเนี่ยส่วนลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ให้กับเราด้วยซึ่งหลังจากที่เรารับไปแล้วเนี่ยจะมีอายุในการใช้งานเนี่ยได้สามวันนะหลังจากรับไปนะฮะคือแนะนำว่าใครที่ยังไม่ได้ใช้โค้ดเนี่ยแนะนำว่าอย่าเพิ่งกดรับไปนะเออให้แบบว่าไปดูก่อนว่าเราจะซื้ออะไรแล้วค่อยมากดรับโค้ดนะฮะไม่งั้นเนี่ยเราจะเสียโค้ดไปแบบฟรีๆนั่นเองท่านผู้ชมและก็สำหรับสิทธิ์คูปองนะฮะหนึ่งคนรับได้แค่หนึ่งสิทธิ์เท่านั้นนะผมต้องบอกก่อนนะฮะเอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่หมดนะยังมีในส่วนของโค้ดมาใหม่ด้วยนั่นเองท่านผู้ชมสำหรับโค้ดเนี่ยก็คือกดเข้าไปที่ตรงนี้ฮะนี่เห็นไหมสี่เหลี่ยมมุมขวาบนฮะกดเข้าไปกดไปที่ตั้งค่าฮะแล้วก็เลื่อนลงมาจะมีเขียนว่าโค้ดรางวัลมุมนี้ให้ใส่โค้ดตามผมไปเลยฮะนี่เลยเห็นไหม L E I D I A N ฮะสองศูนย์สองหกแล้วกดยืนยันไปซึ่งของรางวัลเนี่ยจะไปอยู่ที่ Mailbox นะตรงนี้เลยท่านผู้ชมกดเข้ามาฮะซึ่งนี่เนี่ยเราก็จะได้ของรางวัลประมาณนี้ฮะซึ่งจะมีเหรียญนกฮูกเนี่ย สองพัน มีเหรียญทองเนี่ย หนึ่งหมื่น และก็จะมีในส่วนของกล่องทรายตีบวกตำนานฮะซึ่งอันนี้เนี่ยเราสามารถเลือกได้เองเลยใครที่กำลังมองหาโค้ดอยู่เนี่ยก็เอาโค้ดตัวนี้เนี่ยไปใส่กันได้นะฮะเอาเป็นว่าในวันนี้เนี่ยมาถึงเวลาที่ผมเนี่ยจะมาแนะนำเซตในการตีบอส Necromancer กันแล้วคือต้องบอกเลยว่าในวันนี้เนี่ยผมจะไปตีแค่ระดับที่สามนะจริงๆแล้วเนี่ยผมไประดับที่สี่ได้แต่ว่าระดับที่สี่เนี่ยผมจะต้องใช้สมาธิค่อนข้างที่จะเยอะฮะเพราะว่ามันยากมากคือแม่งไม่ง่ายเลย <laughs> แม่งยากมากเป็นตัวที่โคตรจะยากเลยนะฮะซึ่งระดับสี่นะอ่ะเออเนี่ยระดับสองระดับหนึ่งอะไรเงี้ยคือผมผ่านมาแล้วเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมเนี่ยไประดับสามให้ท่านผู้ชมได้ดูดีกว่านะฮะสำหรับเซตที่ผมจะแนะนำมีอะไรบ้างก่อนอื่นเลยเรามาดูที่เซตกันก่อนเซตแรกที่ผมจะแนะนำเนี่ยจะเป็นเซตนี้ฮะเดี๋ยวก่อนอื่นนะฮะผมขอเปลี่ยนของนิดนึงผมขอเอาเงาผีออกไปใส่ในส่วนของอันนี้ อ่ะ เป็นก้ามปูนะฮะ ซึ่งเซตอุปกรณ์เนี่ยผมจะใส่ไปประมาณนี้เลยนะ ส่วนอ่ะ อันนี้นะฮะ ซึ่งผมแนะนำนะ ไอ้ลูกแก้วเนี่ยผมแนะนำว่าให้เราเนี่ยเปลี่ยนนะฮะ เปลี่ยนไปใช้ในส่วนของอันนี้ ราศีหรือจะใช้อันนี้ก็ได้นะ ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอัพมาสูงๆแล้ว คือลูกแก้วเนี่ยผมว่ามันแล้วแต่คนจะใช้นะฮะ ซึ่งก็หาอันที่แบบว่าคิดว่าดีที่สุดสำหรับตัวเองนะ สำหรับผมเนี่ยผมว่าอันนี้เนี่ยดีที่สุดของผมแล้ว เพราะว่าราศีตุลเนี่ยผมรู้สึกว่ายังยังไม่ดีที่สุดนะ เลือดมันน้อยไปอ่ะ ผมกลัวว่าผมจะยืนไม่ไหว ผมก็เลยเอาอันนี้มา อ่ะแปลงร่างเป็นอันนี้ ผมจำชื่อราศีมันไม่ได้นะฮะ ซึ่งราศีที่ผมใช้เนี่ยจะเป็นราศีเมษนะฮะ คือผมชอบตรงที่การฟื้นพลังกายเนี่ยจะบวก หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะ อันนี้เนี่ยที่ผมเอามานะฮะ เพราะว่าฟื้นฟูพลังกายเนี่ยจะได้ไวขึ้น แล้วก็จิ๊กซอว์เนี่ยผมจะใช้ในส่วนของอันนี้เลยพายุนะฮะ ซึ่งจะเพิ่ม critical อะไรพวกนี้นะ จะได้แบบว่า burst damage ได้ไวยิ่งขึ้นนะฮะ และก็ยังมีอีกหนึ่งเซตที่ผมจะแนะนำนะ สำหรับอีกหนึ่งเซตที่ผมแนะนำเนี่ยจะเป็นเซตค้างคาวฮะ ก็ใส่เซตค้างคาวไป นี่ใส่แค่เปลี่ยนแค่เสื้ออย่างเดียวเลย ที่เหลือก็แบบนี้ก็ได้นะฮะ หรือจะใส่เป็นแหวนปูก็ได้ แหวนด้วง จะใส่แบบนี้ก็ได้นะฮะ แต่ว่าผมจะไปแบบนี้ อ่ะ แล้วก็เซตค้างคาวเนี่ยผมจะไม่เอา ผมจะไป อ่ะ อย่างนี้เลยฮะ เป็นเนโค แล้วก็เซตประมาณนี้เลย คือผมต้องบอกก่อนเลยว่า ไม่ง่ายนะ เออ ตีเนโคโปลิสรอบนี้เนี่ยไม่ง่ายเลยฮะ สำหรับตัวที่เราจะต้องเอาไปนะครับ ผมแนะนำเป็นตัวนี้ เป็นตัวสายฟ้า มังกรสายฟ้า หรือเราจะเอานักกวีไปก็ได้ คือใครที่แบบว่ารู้สึกว่าตัวเองเนี่ยยังไม่เก่ง ยังแบบว่าหลบไม่พ้นอะไรอย่างเงี้ย ผมแนะนำเป็นนักกวี น่าจะดีกว่านะ เพราะว่านักกวีเนี่ย ulti จะ heal เราได้ด้วยนั่นเอง เพราะตอนแรกเนี่ยผมก็ใช้นักกวีในการเล่นนะฮะ แต่ว่าถ้าเกิดเราเอานักกวีไปเนี่ยมันจะเคลียร์ค่อนข้างที่จะช้านะ เออ ถ้าเกิดใครจะทำเวลาเนี่ยอาจจะต้องเป็นในส่วนของมังกรนะฮะ เอาเป็นว่าในตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวผมเอามังกรไปดู คือผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าผมเนี่ยจะผ่านหรือเปล่านะ ลุยเลย มา ก่อนอื่นนะ ผมแนะนำว่าให้เราเนี่ยปรับลูกไฟก่อน ให้ให้เป็นแบบผมนะ เจ็ดสาม ฮะ เห็นไหมตรงนี้ คือให้แบบว่ารูปเท้าเนี่ยขึ้นไปเจ็ดนะฮะ แล้วก็รับ damage น้อยลงเนี่ยไปคูณสามนะ เออ เป็นแบบนี้เลยท่านผู้ชม โอเค หลังจากที่เราปรับเรียบร้อยเนี่ยก็ลุยฮะ ซึ่งในตอนนี้เนี่ยผมต้องบอกเลยว่าไม่ง่ายนะ เออ แล้วในตอนนี้เนี่ยผมก็เล่นบน LD Player ด้วย คือคิดว่าน่าจะโอเคขึ้น น่าจะง่ายขึ้น อืม โอ้โอ้โอ้ โอเค เอาเสื้อเนโคมาจะได้ boost damage อันนี้เนี่ยผมว่าเข้าไปเล่นข้างในเลยนะฮะ แล้วก็ยืนตรงกลาง เห็นไหม ลูกไฟเนี่ยมันจะเคลียร์ให้กับเรานะ เออ แล้วก็ค่อยๆแบบเดินออกมา แต่ผมไม่แนะนำให้เล่นแบบระดับสูงๆนะฮะ บางทีแบบ เออ เราโดนเคียวทีเดียวเราร่วงได้เลยนะ ได้เคียวมันเนี่ยโหดมากนะฮะ แต่ระดับสามเนี่ยยังพอแบบยืนได้ไง เออ ยังพอแบบไหวอยู่ แล้วก็เปิด skill ไปได้แบบชิลๆสบายๆฮะ อืม คือตอนนี้เนี่ยผมว่าผมน่าจะพอยืนได้อยู่บ้างนะ โอเค อันนี้เข้าไปเล่นด้านในฮะ ยืนหามุมดีๆ เห็นเปล่า คือแบบว่าลูกไฟเราเนี่ยมันจะเคลียร์หมดเลยนะ เออ เนี่ยเห็นไหม เออ มันจะเคลียร์ให้กับเราแบบเคลียร์เคียวให้เราเกือบหมดเลยฮะ แล้วก็ค่อยๆเคลียร์ไปเรื่อยๆ นี่ยิงไปฮะ โอ้ผมว่าระดับสามเนี่ยน่าจะพอ easy อยู่นะ แต่ว่าระดับสี่เนี่ยค่อนข้างจะยากครับ คือระดับสี่เนี่ยต้องมีของที่ดีพอตัวแล้วก็ต้องหลบเคียวให้พอได้ด้วย <chuckles> เออ มันไม่ใช่แบบ คือต้องบอกเลยว่าการตีบอสนี้เนี่ยต้องใช้ skill play ค่อนข้างสูงครับแล้วก็ความใจเย็นเนี่ยต้องมีด้วยนะ คือถ้าเกิดว่าใจร้อนเนี่ยอาจจะร่วงเป็นมะม่วงได้ คือบางทีเนี่ยเราอาจจะต้องใจเย็นลงนิดหนึ่งนะท่านผู้ชม โอเค ตอนนี้เนี่ยเลือดบอสเหลือ หนึ่งร้อยเจ็ด ฮะ หนึ่งร้อยแปด อะไรประมาณนี้นะ ยังพอเคลียร์ได้ฮะ ตอนนี้เนี่ยผมมาได้สูงสุดแค่ระดับ ระดับที่สามนะ เออ ใครที่ไปสูงกว่านี้เนี่ยก็ยินดีด้วยฮะ เพราะว่าผมเนี่ยของไม่ถึงหรืออาจผมอาจจะตึงไม่พอนะ <laughs> เอาเป็นว่าประมาณนี้ฮะ เห็นไหม ผมจะเคลียร์เคียวได้ไวมาก คือต้องบอกเลยว่าระดับสามเนี่ยผมยังพอเคลียร์ได้นะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นระดับสี่เนี่ยผมยืนไม่ค่อยไหวเท่าไร เออ เพราะว่ามันแรง แรงพอตัวนะ แล้วบางทีเนี่ยเคียว เคียวมันออกมาไวมากนะฮะ คือในตอนนี้ก็ อะ เคียวพอได้ คือผมเล่นบน พี ซี ไง มันก็เลยแบบว่ารู้สึกมันมองง่าย แล้วก็ movement ในการเล่นเนี่ยมันค่อนข้างที่จะลื่นกว่าเล่นใน mobile นะฮะ เพราะว่าเล่นใน mobile เนี่ยมัน มันหน่วงอะ ผมไม่มั่นใจว่ามันเกิดจากเซิร์ฟเวอร์หรือเปล่า แต่พอแบบเล่นแล้วมันแบบมันเดินแล้วมันอืดๆอะไรอย่างงี้นะ เออ ผมก็รู้สึกแบบขัดใจ ผมก็เลยแบบเล่นบน LD Player ด้วยนะฮะ อา โอเค เดี๋ยวตอนนี้บอสเป็นเฟสสองแล้วนะฮะ เมื่อบอสเป็นเฟสสองเนี่ยผมแนะนำให้เราเนี่ยเปลี่ยนเอาอันนี้มาใส่ เห็นเปล่า แทนไอ้กรงเล็บนะ โอ้ ตอนนี้แย่แล้วฮะ คือแย่แล้ว เพราะว่าเราใส่ไอ้นี่ไม่ได้ เราใช้ skill กรงล้อไม่ได้ แต่ไม่เป็นไรฮะ เอามาแทนเอาไว้ เพราะว่าเราเนี่ยจะได้เคลียร์วงอันนี้ได้ โอ้ ๆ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  คือลำบาก คือถ้าวงมาเนี่ยผมจะต้องปากงจักรเนี่ยไปนะ โอ้ โอ้ ผมจะรอดไหม อันนี้ ๆ ๆ เห็นไหมเราปากงจักรไปครับ เพื่อให้มันช่วยเคลียร์เคียว แต่ประเด็นคือตอนนี้เนี่ยเคียวเยอะมาก เยอะแบบเยอะมากๆ โอเค ๆ ยังพอได้ เฮ้ย อย่าพึ่งนะ <chuckles> โอ้โฮ บินผ่านกันเต็มเลยอะ เออ แต่ผมว่าน่าจะยังไหวอยู่ครับ คือตอนนี้เนี่ยเรามี ulti แล้วก็เลือดเราจะดีขึ้นเรื่อยๆครับ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเล่นมังกรแล้วก็เดินแบบเดินไม่หยุดอะนะ เออ ตอนนี้มาอีกแล้วครับ อืม ไป ดูดไป เนี่ยเรียบร้อย เราเอากงจักรมาเคลียร์ในวงอย่างเดียวนะ เออ เพราะว่าเคียวเนี่ยมันจะได้ไม่กระจายทั่วไปนะครับ คือจะได้ช่วยเราได้ในระดับหนึ่งนะท่านผู้ชม โอ้ ๆ ๆ ๆ หลบ โอเค เฮ้ย แย่แล้วครับ มา ยังพอได้อยู่ คือผมไหวไหม ไหวอยู่ ไหวอยู่ เคลียร์ได้ครับ ตอนนี้ระดับสาม เพราะว่าผมเคยผ่านไปแล้วไง เออ โอ้ ๆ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  ได้ ๆ ๆ ๆ คืออย่านะ อย่านะ เรียบร้อยครับ คือในตอนนี้เนี่ยผมมาเล่นให้ท่านผู้ชมได้ดูแค่ระดับที่สามนะ ซึ่งระดับที่สี่ขึ้นไปเนี่ยผมต้องบอกเลยว่ายากมาก และในตอนนี้ผมก็ผ่านระดับที่สามมาแล้วครับ ซึ่งก็เวลาเนี่ยก็อยู่ที่ สองร้อยสี่สิบห้า วิ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไม่ได้ซีเรียสเรื่องเวลานะ ถ้าเกิดว่าใครซีเรียสเรื่องเวลาเนี่ยก็ไปฟาร์มของของตัวเองให้มันตึงนะฮะ คือเวลาแต่ละคนเนี่ยมันก็ไม่เท่ากัน มันขึ้นอยู่กับชุด ขึ้นอยู่กับของของแต่ละคนด้วยนะ เออ ตอนนี้เนี่ยของผมก็ได้ประมาณนี้แหละ แล้วก็รับของมาครับ ได้ประมาณนี้จริงๆ โอเค แล้วเดี๋ยวเราเนี่ยมาดูกันว่า เปิดกล่องเนี่ยเราจะได้อะไรบ้าง อืม ใช้ดูซิ โอ้โห <laughs> คือผมต้องบอกเลยว่า อีเวนต์ Necromancer เนี่ย ถ้าเกิดใครผ่านระดับเจ็ดเนี่ย จะมีโอกาสได้สัตว์เลี้ยง Necromancer ด้วยนะ อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูนะฮะว่าเราเนี่ยจะมีโอกาสได้สัตว์เลี้ยงยังไง คือเนี่ยเห็นไหม ระดับเจ็ดนะฮะ กดไปที่กล่องขวัญ นี่ตัวนี้ ตัวนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นตัวที่ผมอยากได้มาก แต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมไม่ถึงอะดิ ของไม่ถึงนะฮะ คือผมโดนเคียวทีเดียวผมร่วงเลยอะ ตัวสุดท้าย คือเลือดเยอะมาก เลือดแบบเยอะมากๆนะ เนี่ยดู ของมันคืออะไรไม่รู้อะ น่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงนะผมคิดว่า หรือไม่ก็เป็นของติดหลัง อันนี้ผมไม่แน่ใจนะฮะ เพราะว่าในตอนนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามีคนมีหรือยัง แต่คิดว่าน่าจะยังไม่มีใครมีนะ เออ หรืออาจจะมีแล้ว อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันฮะ เอาเป็นว่าในตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวผมไประดับเจ็ดให้ท่านผู้ชมได้ดูดีกว่าว่าเลือดของบอสเนี่ยมันขนาดไหนนะ และนี่คือบอสระดับที่เจ็ดฮะ คือดูหน้าตามันน่ากลัวมาก ถ้าเกิดว่าผมผ่านเนี่ยผมน่าจะขึ้นไปอยู่อันดับที่สี่เลย <laughs> เออ ถ้าเกิดว่าผ่านนะ มีคนผ่านแบบหนึ่งร้อยยี่สิบวิด้วยอะ หนึ่งร้อยวิ หนึ่งนาทีกว่าก็ผ่านแล้วตัวเนี้ย เล่นยังไงก่อน คือแสดงว่าน่าจะเป็นแบบเติมหนักมาก เป็นสายแบบ เออ เติม เติมเยอะมากอะไรเงี้ย อันดับหนึ่ง อันดับสอง อันดับสามเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นสายเติมนะฮะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปท้าสู้ ไปดูซิว่าจะไหวหรือเปล่านะ เออ แต่ส่วนตัวผม ผมคิดว่าผมไม่น่าจะไหวว่ะ คือผมเนี่ยโดนทีเดียวผมก็ร่วงแล้วอะ เออ เดี๋ยวไปลองเซตนี้ เอ้ย เดี๋ยว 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 หก เจ็ด อ่ะ โอเค ลองดูนะฮะ คือผมแค่อยากลองว่าระดับ ระดับที่เจ็ดเนี่ยมันจะขนาดไหน เดินเปิดไปก่อน อืม เนี่ยเลือดสามร้อยเล่นยังไงก่อน เฮ้ย แต่ว่าเคียวเนี่ยยังพอเคลียร์ได้อยู่นะ อาจจะต้อง โอ้โห เห็นไหม ผมโดนเคียวนิดเดียวผมหายไปครึ่งหลอดแล้ว <laughs> คือผมจะไม่รอดอยู่แล้วอ่ะ เออ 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 โอ้โห บอสตบโคตรแรงคุณผู้ชม บอสตีแรงมาก แหละ ไม่ไหว คือไม่ไหวฮะ ของต้องแบบว่าดีมากๆ คือตอนนี้เนี่ยของของผมยัง ยังแบบกีกี้อยู่เลย ยังไม่ได้แบบว่าดีอะไรขนาดนั้นนะ ซึ่งในตอนนี้เนี่ยของที่ผมจะเน้นเนี่ยผมเน้นไปที่ลูกแก้วฮะ คือผมต้องบอกเลยว่าลูกแก้วอันนี้เนี่ยสำคัญมากๆ ถ้าเกิดว่าใครมีเนี่ยแนะนำให้อัพไปเยอะๆนะฮะ เพราะว่ามันสำคัญมากจริงๆ คือผมมองว่าลูกแก้วเนี่ยสำคัญกว่าชุดอีกนะ คือชุดเนี่ยมันอาจจะสำคัญฮะ แต่ว่าลูกแก้วเนี่ยอาจจะสำคัญกว่า คือ <laughs> ส่วนตัวผมนะ เออ พวกลูกแก้วพวกจิ๊กซอว์เนี่ยผมว่ามันสำคัญกว่านะ เออ ใครที่แบบว่ามีแบบ เออ มีงบประมาณหรือมีเงินสักหน่อยอะไรเงี้ย ก็เติมอัดไปเลยฮะ คือเราเนี่ยจะโหดขึ้นนะ ถ้าเกิดว่าลูกแก้วของเราเนี่ยโหดพอตัวนั่นเองคุณผู้ชม โอเคฮะ สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้เนี่ย สวัสดีครับ